สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อ้อมก็ จะมาสำรวจดู ริมทะเลตรงนี้นะคะที่ จะเป็นเหมือนดินโคลนนะคะเพื่อนๆ จะเป็นเหมือนดินโคลนนะคะ เห็นว่ามี เปลือกหอย นะคะ เปลือกหอย ให้เราเห็นเยอะเลยนะคะ ตรงนี้คิดว่าน่าจะมีหอยอยู่ข้างในนะคะเพื่อนๆ <laughs> อ้อมก็อยากจะลงไปลองดูข้างในลองไปงมดูนะคะ ลองไปงมดูหอยดู ข้างในว่าข้างในตรงนี้นะที่เป็นโคลนมีน้ำไม่ได้ลึกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าโคลนจะลึกหรือเปล่านะคะ อ้อมก็ อยากจะลงไปดูนะคะว่าจะมีหอยให้เราหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวอ้อมก็จะพาลงไป ลองงมดูนะคะ เพื่อนๆว่ามีหอยหรือเปล่าเนาะ อาจจะเปื้อนเปื้อกันมั่งวันนี้เนาะไปเราไปดูหอยกัน มีหอยนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นหอย เหมือนหอยแครงนะคะ แล้วก็ได้ปูด้วยเพื่อนๆค่ะ อุ้ยโชคดีจังเลย มาไม่เสียเที่ยวนะ เราต้อง เอามือ ล้วงเข้าไปใต้โคลนนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเป็นปูเนี่ยเขาจะวิ่งอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ คืออ้อมได้มา เนี่ยได้มาปูมา4ตัวแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ได้หอยมา หลาย เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าเยอะนะ เดี๋ยวเราหาอีก เราหาต่อไปอีกนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ นี่ก็ได้อีกหอยชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มันเป็นโคลนเป็นเลนนะคะ ตรงเนี้ยเนี่ย จะเป็นดินแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นดินนิ่มๆเนาะ ก็จะเป็น มันก็จะมีพวก หอย นี่เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ โอ้ย สนุกเลยทีนี้อ้อมชอบมากฮะ นี่หอยก็เหมือนหอยแครงนะคะเพื่อนๆเนี่ย ว้าว อ้อมว่าแล้วเชียว นี่ ดินแบบนี้มันต้องมีหอยอุ้ยมี ว้าว เนี่ยขยำในดินนะคะอุ้ยได้ลูกได้ตัวใหญ่เลยค่ะเนี่ย หอยเขาเรียกเป็นตัวใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าเรียกยังไง นะคะอุ้ยเห็นปูเห็นปูอ่ะปูไล่จับปูจุ๊บ นี่ค่ะนี่ค่ะได้ปูอ่ะปูกัดอ่ะลงไป อย่ากัดนานมันเจ็บ เนี่ยหอยอีกแล้วค่ะในหอยนะคะ โอ้ว้าวว้าวว้าวในที่สุดอ้อมก็ค้นหาแหล่งหอยได้เจอนะคะเพื่อนๆ <laughs> คนที่นี่เขาไม่รู้ว่าเขาจะมาจับหรือเปล่าจับหอยไปกินหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าอ้อมมาจับ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะหาไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยว คลิปวิดีโอจะยาวเนาะ เห็นปูแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นปูแล้วเห็นปูแล้ว เห็นเหมือนอ้อมไหม นี่ ซ่อนอยู่ตรงนี้ซ่อนอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่ เดี๋ยวอ้อมจะจับให้ดูนะคะจึ๊บ นี่นี่ค่ะปูสดๆเลย นี่เอาใส่ลงไป โอ้โห น่าจะมี ปูเยอะอยู่นะคะเนี่ย มีหอยมีปูตอนนี้ไม่รู้จะเก็บอะไรแล้วค่ะไม่รู้จะเอาหอยหรือเอาปูนะ <laughs> เอาหมดนี่แหละ เจอไหนก็เอาอันนั้นนะคะ ก็จะเดินหาปูไปก่อนแล้วค่อย ไปล้วงหาหอย นะเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว น่าจะใช่นะ น่าจะใช่ปูนะใช่ละอยู่ใส่ละเอามานี่ ชุบมี โอ้โอ้โอ้ยโดนหนีบโดนหนีบโอ้ยโดนปูหนีบ ทำไงให้มันหายให้มันปล่อยเรา นี่ นี่ค่ะปู นี่ใส่ลงไป นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสาหร่ายเป็นหญ้าที่อยู่ในทะเลนะคะ ปูก็คงจะหลบๆอยู่ในนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวอ้อมก็จะ ค่อยๆหา ปูต่อไปอ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นอีกตัวแล้วเห็นอีกตัวแล้ว เนี่ยค่ะ จะไม่ใหญ่มากนะคะ ตึ๊บนี่โอ้ยเจ็บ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  นี่ค่ะ เนี่ยตอนนี้อ้อมก็ได้ประมาณนี้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ มาแป๊บเดียวเองนะคะเนี่ยเดี๋ยวอ้อมจะหาต่อไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่า น่าจะมีเยอะเนาะถ้าเรามีเวลาเพื่อนๆคะนี่ค่ะหอยนะคะ รู้สึกว่าอ้อมจะเจอแหล่งหอยแล้วนะคะเพื่อนๆ อ้อมจะเจอแหล่งหอยแล้วนะคะเนี่ยก็ได้ปูมาเยอะอยู่นะคะเนี่ย ปูจะไต่ออกแล้วเพราะว่าไม่ได้เอาอะไรมานะคะ เนี่ยค่ะเขาอยู่ในโคลนแบบนี้ค่ะแล้วก็ขยำนะคะ เนี่ยก็จะมีหอยขึ้นมาให้เรานะคะ เนี่ยค่ะ หอยนะคะโอ้โหหอยค่ะหอย หอยค่ะหอย หอย เป็นหอย ลักษณะก็เหมือนหอยแครงบ้านเรานะคะแต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยเหมือนกันหรือเปล่านะคะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะคะนี่ค่ะ เนี่ย ว้าว เกิดมาตั้งอยู่นี่มาตั้งนานนะคะ <laughs> มาอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วก็เกิดมาตั้งนานไม่เคยหาหอยแครงนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยนี่นี่ นี่นี่ นี่นี่ ยังสดๆอยู่นะคะ อันนี้ตายหรือยังนี่ อันนี้ไปแล้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยว มันก็คงจะอยู่แถวนี้แหละค่ะเพราะว่าถ้ามีก็อยู่ตรงนี้นะนี่ไง ว้าว เพื่อนๆค่ะ ขยำไปอย่างนี้เลยค่ะไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวสกปรกนะคะ ถ้าเรากลัวสกปรกเราก็จะไม่ได้กิน <laughs> ถูกไหม เนี่ยค่ะ ว้าว เราก็จะหาหอยกันนะคะ วันนี้ก็จะได้ทั้งปูทั้งหอยนะคะ นี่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  นี่ดู นี่ ว้าว ใหญ่เลยนะคะเนี่ยโอ้ย มาใส่ ขยำ ถ้าเราเจอว่าอยู่ตรงไหนมีเราก็ต้องอยู่วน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 แถวแถวนี้นะคะเนี่ย นะคะเดี๋ยวโอ๊ยยกขาไม่ขึ้นโอ๊ยขาติด นะคะเดี๋ยว เนี่ยค่ะบริเวณ โคลนตมแบบนี้ค่ะที่อยู่ทะเลเนี่ย อ้อมก็จะหาเก็บหอยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอชมท้ายๆคลิปนะคะว่าอ้อมจะได้หอยเยอะเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆตอนนี้ขอตัวเก็บหอยก่อนนะคะไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาตอนบ่ายของกรีซแล้วนะคะน้ำที่อ้อม ลงมาเก็บนี่ก็ลดลงมาต่ำมากเลยนะคะนี่อ้อมก็เดินเข้ามาลึกมากเพื่อที่จะ มาล้างหอยสักหน่อยนะคะเพราะว่า ดูโคลนสิคะเต็มไปด้วยโคลนมากเลยค่ะหอย นะคะเดี๋ยวอ้อมก็จะล้างนิดนึงเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูว่าอ้อมได้เท่าไหร่เนาะได้เยอะไหม อันนี้นี่ค่ะก็จะเป็นปูนะคะปูทะเลปูตัวเล็กเนาะ แล้วก็มีหอยข้างล่างด้วยแต่ว่าปูนี่คงจะล้างไม่ได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะวิ่งหนี <laughs> เราก็จะล้างแค่ หอยในถังนี้นะคะ ส่วนปูนี่เราก็จะล้าง แค่กระถาง กระปุกที่ใส่หอยก็พอเนาะ ก็จะเอาไว้นู่นเดี๋ยวเรา มาเทหอยออกล้าง สักหน่อยฮึบเทลง โอ้ยเยอะมากอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ โอ้เจอปูอีกตัวหนึ่ง นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้ปูอีกตัวหนึ่ง ซึบใส่เข้าไป เดี๋ยวอ้อมจะล้างหอยแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เนี่ยนะคะ อ้อมก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็ไม่ได้ล้างแบบสะอาดมากเนาะคือล้างพอให้โคลนออกนิดนึงเนาะ แล้วก็จะกลับบ้านแล้วเพราะว่า ถึงเวลา รับลูกกลับโรงเรียนแล้วเนาะ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ได้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยว วันหน้ามีเวลาก็จะมาเก็บส่วนน้ำที่ เราสามารถมาเก็บได้ที่ทะเลนี้ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณ เที่ยงหาบ่ายโมงนะคะหาเที่ยงเป็นต้นไปนะคะเพราะว่าน้ำจะลดนะคะน้ำทะเลจะลดลงไปแล้วจะเป็นโคลนให้เราได้เก็บหอยเก็บปูกันนะคะปูก็มีเยอะค่ะแต่ว่าไม่มีเวลาจะเก็บเนาะ สำหรับวันนี้นะคะอ้อมก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปแล้ววันหน้าวันหลังเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเก็บปูเก็บหอยอีกนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้คลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้อ้อมด้วยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ